กำลังครับกำลังจะ ไปครับ
โอ้ยแล้ว มีสวนมีบ่อนะครับ
นี่ครับ
เมื่อกี้เยอะกันนี้เต็มคลองเลย
เต็มเลยครับเต็มเลย
เฮ้ย
เต็มเลยครับปลาตะเพียนเต็มเลย
เอ๊ะ เอ๊ะพอมันเห็นคนนั้นมันดำน้ำหมดเลย
<laughs> พอเห็นคนปุ๊บดำหนีเลยครับ <laughs> เห็นคนแล้วดำหนีเลย <laughs> มาแบบเป็นพันๆตัวเลยนะ นี่แหละครับ เตรียมตัวจะหาหาปลาครับนี่เราก็พยายามหลบไม่ให้มันเห็นนะครับ พอมันเห็นคนมันก็ดำหนีครับนี่ครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็ขยายขยายให้ดูขยายให้ดูก่อน แม่มองไม่เห็นมันนะ มันดำหนีนี่ นี่ครับ มองไม่เห็นตัวมันเหมือนกัน นี่นี่เห็นแล้วครับนี่เห็นเห็นเห็นปลาแล้วครับนี่เห็นตัวแล้วเห็นตัวอย่างนี้เห็นตัวครับ เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว นี่จะขยายให้ดูครับขยายให้ดูนี่มันต้องเห็นนี้ครับ นี่เดี๋ยวขยายให้ดูครับขยายให้ดู ได้ยินเสียงมันก็กลัวหรือเปล่านะจะดูครับ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว มันดำน้ำหนี มองไม่เห็นเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเราก็เดินไปดูครับนี่บรรยากาศครับบรรยากาศ มีบรรยากาศ <laughs> เห็นไหมครับโอ้นี่ครับ หน้าบ้านหมอหนุ่มครับ หน้าบ้านหมอหนุ่ม ขยายขยายทางขึ้นบันไดหน้าบ้านหมอหนุ่มนะครับ อ่ะเราเดินไปดูเลยครับ นี่เลยปลาตะเพียนแบบยาวๆกันเลยครับ <laughs> ไหนครับในคลองครับในคลองอันนี้ในคลอง นี่ครับหมอหนุ่มก็เดินมาแล้วครับตามริมคลองครับ นี่เลยนะ เห็นแล้วครับ นี่เลย นี่ครับต้นไม้เยอะแยะมากมายครับนี่น้อยหนาครับน้อยหนาก็มีนะครับ น้อยหนา น้อยหนา น้อยหนาริมคลองครับน้อยหนาริมคลอง นี่ครับอันนี้มีต้นอะไรครับไปดูครับว่าปลาตะเพียนมันมาจากไหนเยอะแยะมากมายครับต้นไทรนี่ต้นใหญ่นะครับ ใครมาเที่ยวริมคลองที่นี่มาเดิน ชมวิวมาเดินออกกำลังกายได้นะครับ นี่ครับ นี่ใครจะมาขอหวยต้นนี้เชิญสบายเลยครับตามสบาย ถูกหวยรวยเบอร์นะครับ นี่ครับต้นไทรครับต้นไทร ใครจะพา ใครมาขอหวยกลางคืนนะครับวันก่อนหวยออกหนึ่งวันนะครับ กลางคืนตอนเที่ยงคืนครับ นี่ครับถูกหวยรวยเบอร์กันเยอะแยะเลยครับต้นไทรครับ นี่เลยครับน่ากลัวครับตรง ข้าม หน้าบ้านหมอหนุ่มนะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูต้นไทรนะนี่ครับ ใครจะมาขอหวยที่นี่ครับนี่ครับ บรรยากาศน่ากลัวตะพึงกลัวครับมันเคยมีกระสือหรือเปล่าหรือมี มีตัวอะไรลอยขึ้นมาก็เพ่นกระโดดลงน้ำนะครับดู นี่ นี่มันผ่านกอไผ่แล้วครับผ่านกอไผ่แล้วนี่เดี๋ยวขยายให้ดู ว่าตัวมันเยอะขนาดไหน นี่เห็นไหมครับนี่ เอามองไม่เห็นแล้วไปไหนแล้ววะ นี่ตัวใหญ่นะตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เห็นไหมครับตัวใหญ่นะมาเป็นพันๆตัวแล้วครับไม่รู้หลักหมื่นหรือเปล่าเนาะ ไปโน่นแล้วครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เนาะ ไปแล้ว มันก็จะเลื้อยไปหน้าบ้านหมอหนุ่มแล้ว นี่ครับใครเที่ยวชมบรรยากาศนะครับ นี่ที่นี่มีแต่ป่านะครับป่า ป่าในกรุงเทพหรือเปล่า <laughs> นี่ครับงูเหลือมมันก็งูจงอางงูจระเข้มันก็จะเลื้อยเข้าไปในนี้นะครับ นี่แหล่งน้ำ ที่เราเห็นนี่ครับจระเข้ งูเหลือมงูจงอางสรรพสิ่งทั้งหลายเข้าไปในป่านี้นะครับ นี่ครับเรามาดูครับ นี่บรรยากาศ ป่ามันมาจากไหนเยอะแยะเลยครับ โอ้โหเยอะมาก หมอหนุ่มก็พยายามจะ เดินไปดูนะครับว่ามัน อยู่ไหนงู จระเข้ปลา ต้องมาระวังนี่นะ นี่ครับ ทุกอย่าง ต้องระวัง อ๋อเดินกลับบ้านครับเดินกลับบ้านดีกว่าเพราะว่าไปไกลวันนี้อันตรายครับ นี่คือคลองครับที่นักท่องเที่ยวมา ก็ใครจะมาเดินเที่ยวนี้ครับเป็นกิโลนะครับนี่ครับ นี่บรรยากาศดีนะครับนี่ครับเที่ยวริมคลองกัน เที่ยวริมคลองพูดดังไม่ได้ครับเดี๋ยวชาวบ้านด่า <laughs> ดังนี่ให้ดูบรรยากาศ ว่า บ้านริมคลอง ป่า เป็นยังไง นี่ครับ ฝูงปลาก็มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆนี่บรรยากาศน่ากลัวนะครับน่ากลัวใครจะเดินทางมาที่บ้านหมอหนุ่มก็เดินเลียบเลียบคลองได้นะครับนี่ครับ ปลาที่ปลาฝูงปลา <laughs> เนี่ย โอ้โหมันทำไมเยอะจังวะ นี่เยอะเยอะเยอะนี่ ไม่มีใครทำอะไรมัน บรรยากาศก็จะเจอบ้านเรือนไทย ราคา ยี่สิบล้านขึ้นครับ นี่ราคาบ้านเรือนไทย นี่คือบ้านริมคลอง มีแต่ป่าครับมีแต่ป่าบ้านริมคลอง นักท่องเที่ยวจะเดินเรือนั่งเรือมาเที่ยวนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศเหมือนภูเขาเลยครับ <laughs> เหมือนภูเขาเลยนะนี่ครับบรรยากาศเหมือนภูเขาเลยครับ พอป่าตรงนั้น มันโล่งๆไปก็ตรงนี้ก็จะเหมือนภูเขาเนาะ นี่ครับจะเหมือนภูเขานิดนึง นี่ นี่คือบนสะพานนะครับที่เรือข้ามมาอันนี้คุณไกลๆนู้นก็จะเหมือนมีบ้านเรือนไทยนะครับบ้านเรือนไทย นี่ครับไม่ไปเดี๋ยวมันไกลเกินแล้วครับ นี่ครับ เยอะมากเยอะมากมองไกลๆเขาก็หาปลาครับ อ่ะนี้ก็อยู่บนสะพานครับลงมาแล้วครับ มาดูปลาครับมาดูปลา นี่บรรยากาศบ้านนะครับบ้านริมคลองก็จะเป็นแบบนี้นะครับ บ้านริมคลองนี่ฮะ บ้านริมคลองก็จะสวยงามวันนี้ครับเรือท่องเที่ยวเราฝรั่งฝรั่งมาจากต่างประเทศคนจีน ลาวเขมรพม่าหรือว่าจะเป็นชนชาติรัสเซียอเมริกัน หรือว่าต่างประเทศอะไรก็เยอะนะครับ <laughs> หมาหมามันดุหมาดุ นี่นะครับนี่บรรยากาศ บนสะพาน นี่ นี่บนสะพานครับบนสะพานอันนี้หมาดุครับหมาดุหมาดุ <laughs> หมาดุหมาดุ ไปว่าหมาดุ หมาดุครับหมาดุ ไปทำอะไรวะ <laughs> นี่ครับขึ้นมาบนสะพานแล้วกลับบ้านดีกว่าครับหมาดุครับ นี่เดี๋ยวก็จะมีเรือวิ่งผ่านนะครับนี่มันจ้องแล้วครับจ้อง <laughs> สวัสดีพวกสวัสดี ว่าไงครับ ว่าไงครับ ไม่เห่าไม่เห่า เรือวิ่งมาแล้วครับอันนี้เรือเรือวิ่งมาแล้วครับเรือวิ่งมาไกลครับ ครับผมก็ จะมีมีปลาวิ่งมาครับก็มีเรือวิ่งมาครับ บรรยากาศก็โอเคนะครับก็วันนี้ก็มีเรือ ชาวบ้าน ไปทำงานวิ่งไปวิ่งมาก็จะมีเสียงเครื่องเรือครับ ครับผม เสียงเรือครับ ไปหมดแล้วหมดแล้วเสียงเรือ นู่นไปแล้ว เรือ <laughs> เรือเครื่องอะอะไรติดหางครับติดหางแล้วครับอะไรติดหางติดหางเรือ โอ้จอดจอด <laughs> อะไรติดหางครับติดหางเรือติดหางเรือ อะไรพันเรือครับงูหรือเปล่างูพันหางเรือ เอาละครับจอดแล้วจอดแล้วงูพันหางอ่ะเราเดินไปต่อครับ ว่ามีอะไรหรือเปล่าครับ <laughs> นี่ฮะ เวลาเรือวิ่งมาน้ำขึ้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ บรรยากาศครับบรรยากาศ ตอนนี้หมอหนุ่มก็เดินนะครับเดินริมคลองครับกลับบ้านครับ โอ้โห บรรยากาศ น่ากลัวครับทุกอย่างเลยครับเนี่ยกลับบ้านแล้วครับกลับบ้านแล้วแล้วแล้วเจอกันครับเจอกัน เราได้เห็นฝูงปลานะครับมาเยอะแยะมากมายนะครับก็ฝากทุกคนนะครับมาใครอยากจะมาพักผ่อนมาเที่ยวมานั่งเรือเที่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็มาที่ คลองลัดมะยมหรือว่ามาที่บ้านหมอหนุ่มมาปล่อยปูปล่อยปลาปล่อยเต่าปล่อยจระเข้ <laughs> ให้ปล่อยตัวอะไรต่ออะไรไม่รู้ก็ บรรยากาศครับ นี่ครับเราผ่านป่าดงดิบอีกแล้วครับ นี่ <laughs> มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับนี่ครับบรรยากาศโค้งอันน่าสะพรึงกลัวครับแต่เราก็ผ่านต้นไทรที่เขาขอหวยนะครับถูกหวยรวยเบอร์กันรวยมานักต่อนัก หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าหมอหนุ่มไม่ค่อยอยู่บ้านครับ <laughs> นี่ครับเดี๋ยวเราก็มาถึงต้นไทรนะครับ ต้นไทรที่แบบน่ากลัวนะ ครับผม <laughs> มาแล้วครับมาแล้วครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าปลาติดตะข่ายหรือเปล่าครับ ใครดักตะข่ายไว้ปลาติดหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ไม่มีมั้ง ปลามีตะข่ายแต่ไม่มีปลานะ ไม่ค่อยติด
ใหญ่ตาใหญ่
อ๋อ ตาใหญ่ไม่ติดอะไร นี่ครับนี่คือบ้าน ริมคลองนะครับบ้านแต่ละคนก็จะประมาณนี้ครับ นี่ <laughs> นี่ก็คือบ้านริมคลองแต่ละบ้าน <laughs> บ้านริมคลอง ยินดีต้อนรับครับนี่ครับ ก็จะถึงบ้านหมอหนุ่มแล้วครับ จะถึงแล้ว นี่ต้นมะนาว อันนี้หมอหนุ่มก็เดินลงมาได้แล้วครับบ้านเจอปลาเป็นพันๆตัวเลยครับ ไซส์เดียวกันครับตัวใหญ่ไม่รู้ว่ามันอยู่ใต้น้ำหรือเปล่า นี่นะครับ นี่ครับเราก็เข้าบ้านต่อ ไปดูกันครับ อ่ะมาถึงในบ้านแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ ถึงในบ้านแล้วนะแล้วก็เจอกันใหม่ครับ